สวัสดีเพื่อนชาวไลน์เกมเศรษฐีนะครับ แล้วก็เพื่อนที่ติดตามช่อง TAE GETRICH นะครับ วันนี้ก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เป็นการอัปเดตแผนที่ใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่มาด้วยนะครับ ก็คือมีชื่อว่าลากอนนะครับ ก็ skill เนี่ยก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้าง landmark แล้วก็ ถ้าไม่เติบโตเนี่ยเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าสร้าง landmark ของฉันเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัญเชิญปีศาจมังกรนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ายข้ามทางที่ถูกคูณนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นแบบว่าสายวิกหรือเปล่า แล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับ landmark นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยลูกเต๋าอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันน้อยจังวะเนี่ย แล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋านะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จพลังงานนะครับ เมื่อจบ turn เนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการ นะครับ อืม แปลกๆอยู่นะ แล้วก็มีตัวตำนานนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ แล้วก็เพิ่มทีละสิบห้า สร้าง landmark เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันนี้ สี่สิบห้า นะครับ อันเดิมมัน สามสิบห้า อ่ะ อีโวมามอน มี อีโวมามอนด้วย อันนี้ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่มั้ง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อัปเกรด landmark และย้ายพื้นที่หัวมุมนะครับ หรือพื้นที่พิเศษ เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอันนึงเป็นถ้าตกหัวมุมเนี่ย ดึงสีช่องนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งการ์ดท่องเที่ยวโอลิมปิก อืม ตำนานลากอน อ่า มีตรงนี้ skill นะครับ อ่า เป็น skill แปลกๆอยู่นะ อันนี้ แล้วก็ลังมังกรนะครับ เป็นเวลาหนึ่ง turn ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดักจับนะครับ อันนี้มันคล้ายๆกับ น้ำแข็งของไอ อีโวอัสลันเลยนะ มี event costume อะไรมาด้วยนะครับ โดนก๊อปปี้ราชา เอ้ย โดนก๊อปปี้ระเบิดนะครับ อันนี้มัน วันที่สิบสอง เอ้ย วันที่ยี่สิบเนาะ อ๋อ อันนี้มันเป็นอีเวนต์ถัดไปนะครับ นะ ช่างมัน เราเรามาดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง หาอะไรบ้าง เขาบอกว่า เอ หนึ่ง หายากนะครับ เนี่ย เอ หนึ่ง เนี่ย ต้องได้ เอ หนึ่ง สิบ ชิ้นแรก S แล้วก็ A บวกสาม สองชิ้นนะครับ อีเวนต์เล่นก็มีแค่นี้นะครับ เพชรผมตอนนี้ครับ มีอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับ แปดร้อย อ่า เดี๋ยวเรามาลองดีกว่านะครับ อ่า มีอีเวนต์นี้ด้วยนะครับ อีเวนต์รับ อ่า อ่ะ อีเวนต์ก็เรียกว่า อีเวนต์เลนนะครับ แผนที่ใหม่แล้วก็ อีเวนต์ login นะครับ ถือว่าดีอยู่ แล้วก็เขามีขาย สามสิบห้า บาทนะครับ ที่ว่า หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ ผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้เหมือน ให้ดูวิดีโอหรือเปล่าเนี่ย ฟรีสองครั้งคืออะไรวะ เนี่ย เขาบอกว่าในลูกอมดาวจะมีให้ซื้อเนี่ยฮะ ห้าแพ็คเลยนะ เดี๋ยวผมมาลองจัดเลยแล้วกัน มีอยู่สองหมื่นน่าจะได้พอดีนะครับ ห้าแพ็ค จัดไปก่อนเลย อุ้ย ยังไม่มานะครับ ไม่รู้ว่าหมื่นเพชรเราเนี่ยมันจะ ปิดหรือเปล่านะ A บวกหนึ่ง A บวกสอง อ่า ต้องขอ A หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่า A บวกหนึ่งบวกสอง A สอง A สอง โอ้ยากนะเนี่ย โอ้โห เปิดสี่แพ็คยังไม่เจอเลย ยังไม่เจอ A สักอันเลยอะทุกคน โอ้โห A บวกหนึ่งเอามาทำไมวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่ม ดูนะครับ ไปเลย สองร้อยแรก ไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะครับ หมื่นเพชร โอ้โห A บวกหนึ่งเอามาทำไมวะเนี่ย โอ้โห หยาบแล้วทีนี้ โอ้โห เก้าแพ็ค ไม่เจอเลยเหรอวะ เอ หนึ่ง เฮ้ย มึงล็อกปะเนี่ย โอ้โห เฮีย เกิน โอ้โห เอ สาม เอ สี่ เอ หนึ่ง หายสาบสูญแล้ว โอ้โห แม่ง เอ สาม ล้วนเลย อืม เอ สอง เอ สี่ บอกเลยว่าเน่าแน่นอนนะครับเป็นนี้ โอ้โห แม่งล็อกจัด ไอสัตว์ เฮ้ย นี่ผมเปิดมาประมาณยี่สิบแพ็คแล้วมั้ง ถ้ารวมกับไอ้นั่นนะด้วยอะ ลูกอมดาวด้วยอะ โอ้โห เอ หนึ่ง มึงเพิ่งมา บ้าปะเนี่ย อ่ะ จัดไปดิ เผื่อมันอวยนะครับ อีเวนต์นี้ ผมไม่ได้ปิดการ์ดตัวละครมานานมากเลยนะ A A บวกสามมาว่ะหนึ่งอันละ มันต้องใช้สองอันนะครับ A บวกสาม แต่ว่า A หนึ่งอ่ะมึงควรมาก่อนที่จริงอ่ะ A บวกสามเดี๋ยวเราค่อยไปรวมหาก็ได้นะครับ เออ มาแล้วสองอันเว้ย อ่ามาให้พอมีลุ้นบ้าง อืม A บวกสอง จะเป็น S มาเลยก็ดีนะ โอ้โห เอ สอง เอ สี่ เอ สอง โอ้โห ตัดอีกอันหนึ่งออกได้ปะเนี่ย โอ้โห A บวกหนึ่ง เดี๋ยวเราเราเหลือสักหมื่นเพชรแล้วเราจะไป อ่า เปิดของฟรีดูนะครับ โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะทุกคน หมดมาจะ สี่พัน แล้วนะครับ ได้ A สองอัน A หนึ่ง สองอันเอง เออ A บวกสามครบแล้วว่ะ ขาด A หนึ่งนะครับ อือหือ ยากนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อีเวนต์ล็อกอินเหรอ ไลค์แชร์วิดีโอ อ๋อ โอเคที่เขาให้รับใช่ไหม โอ้ แต่ว่ากาก อ่ะ ดูนะครับ ขอ เอ หนึ่ง ในเนี้ยสักใบสองใบดิ ได้หรือเปล่า ถ้าได้นี่โอกาสปิดเราเยอะนะครับ เพราะว่าเพชรเหลือหมื่นหนึ่งนะ อือ เอ สอง เอ สาม เอ สี่ อืม เอ สี่ เอ สาม <coughs> อุ้ย มาเว้ย เอ หนึ่ง มาว่ะ ขออีกใบ ขออีกใบ ขออีกใบครับ ขออีกใบ ขออีกใบลูก มาอีกใบสิ อืม อือหือ โอ้โห A บวกหนึ่ง ทำไมไม่เป็น A หนึ่งวะ เอ สี่ อือหือ อือหือ ถ้าได้อีกใบนะ ถ้าได้อีกใบนะ โห ไม่ได้วะทุกคน อือหือ ยากนะเนี่ย อ่ะ ต่อกันเลยนะครับ ไป อืม เอ สอง เอ สี่ เอ สาม มันก็จะวนลูปอยู่ตรงนี้แหละมั้งผมว่าเนี่ย ถ้าหมื่นสี่ไม่ปิดนี่ผมบอกเลยว่าโคตรเชี่ยเลยนะครับ ดูดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห เพิ่งมาแค่สามใบ มันจะได้ปะเนี่ย เอ้ย มาแล้วว่ะ สี่ใบแล้วว่ะทุกคน มาอีกใบสิ จะได้ถึงครึ่งทาง เออ เอ้ย มาสองใบเลยว่ะเย้เค เฮ้ย เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย อีกสี่ใบเท่านั้น เอ หนึ่ง สี่อันเท่านั้นนะครับ อือหือ A บวกหนึ่งเอามาทำไมวะเนี่ย อีกสี่ใบเพื่อน เอ หนึ่ง มันต้องมาดิเฮ้ย สักสองใบสามใบเนี่ยเฮ้ย แพ็คเดียวมาสองอันนี้ถือว่า โอเคนะครับ อย่าให้ปิดเยอะเลย อีเวนต์นี้ โอ้โห อือหือ โอ้โห โดนอีกครับ อีเวนต์นี้ อืม A บวกหนึ่งเอามาทำไมวะเนี่ยสองอัน บ้าเปล่า ที่จริงควรเอา A หนึ่งมา ไม่ใช่ A บวกดิ เฮ้ย มันจะไปได้จริงๆเหรอ A บวกสามนี่เกินแล้วนะ เออ มาอีกหนึ่งแล้วเว้ย มา โอ้โห A บวกหนึ่ง เอามาทำไมครับเนี่ย อืม เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้เท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่งง เจ็ดอันแล้วนะครับ ขาดอีกสาม เดี๋ยวผมมาเปิดในแพ็คแถมดูนะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่า ขอ เอ หนึ่ง สักอันน่ะ ในเนี้ย จะมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย โอ้โห A บวกหนึ่ง เห็นหนึ่งแล้วนึกว่า เอ หนึ่ง โอ้โห อะไรวะ แย่นะเนี่ย โอ้โห เอ หนึ่ง เธอ มึงอย่าเอา A บวกเลย โอ้โห เอ สี่ ครับทุกคน ผมหมดประมาณน่าจะ แปดพัน เพชรได้แล้วนะครับตอนนี้ แปดพันห้าร้อยนะครับ แปดพันหก อ่ะ โอ้โห เกินนะเนี่ย อืม โอ้โห เอ สี่ ด้วย เอ สี่ อีกแล้ว ขอเถอะ เอ หนึ่ง สักแผ่นในเนี้ย สักใบ โอ้โห ไม่มาเลยวะทุกคน ยังไงดีวะเนี่ย มาเถอะ หมดเยอะแล้วเพื่อน อีเวนต์นี้ เติมก็เติมแล้ว โอ้โห A บวกสองมาทำไมวะเนี่ย ไม่เกิดประโยชน์เลย เอา A สาม เอ้ย เอ หนึ่ง ดิ โอ้โหไม่ได้เลยว่ะทุกคนรอบนี้ ไปครับสุ่มต่อแล้ว ขาดอีกสามใบเท่านั้น ขาด เอ หนึ่ง สามใบเท่านั้น มันจะไม่ให้เราจริงๆหรอวะ เอ หนึ่ง สามอัน อืม A บวก A บวก อืม A บวกสามนี่มึงมาเกินเยอะแล้วนะเนี่ยมึงเกินไปแล้วเนี่ย เอ หนึ่งดิเฮ้ย ไม่ใช่ A บวก อือแย่ป่ะทุกคนเริ่มแย่แล้ว อือ โอ้ เจ็บเกินเว้นนี้ เอ สาม เอ สาม เอ สี่ อืม ถ้าสี่พันนี่สอง A สองอันไม่ได้นี่บอกเลยว่าแย่นะครับ ตอนนี้ผมขาด A ทั้งสามอันน่ะ หมดไปแล้วครับหมื่นเพชรตอนนี้ เกิน โอ้โหเว้นบ้าอะไรวะเนี่ย เอ้ยมาแล้วว่ะเอาขาดอีกสองพันเพื่อนขออีกสองใบ ขออีกสองเออมาแล้วเว้ย ขาดอีกอันเดียวอันเดียวเฮ้ย อันเดียว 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 โอ้โห เอ หนึ่งอันเดียวอันสุดท้ายแล้ว เอ หนึ่งอันสุดท้ายเพื่อน โอ้โห A บวก เอ หนึ่งดิไม่ใช่ A บวก เออสักทีไอ้บ้า โอ้โห หมดไปหมื่นสองนะครับหมื่นสองร้อยเพชรโอ้โหแพงเกินอีเวนต์นี้ โอ้โหแต่ยังดีที่ปิดมันมาได้นะครับ เกือบไม่รอดแล้วผม โอเค แลกไป แลกไปแลกไป โอเค ครบนะครับนี่ไง Evo Dragon จัดไป นี่ไงชื่อขึ้นดิไปดิชื่อขึ้นไปดิชื่อขึ้นดิโอ้โหไม่ขึ้นว่ะ นี่ครับจะมีแบบว่า เป็นตัวตำนานนะเราต้องไปเติมสามร้อยสี่สิบเก้าบาทถึงบ้าหรือเปล่า ใครไปเติม ตัวก็ ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับต้องต้องลองดูอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิวอีเวนต์นี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไอตัวนี้จะเก่งหรือเปล่านะครับ โอเคครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ